ช่องสแครีผี ก่อนจะไปรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เรื่องเล่าผีเขมรที่เกาะกูด เรื่องนี้เกิดขึ้นในช่วงปลายฤดูร้อนปีหนึ่ง เมื่อผมและกลุ่มเพื่อนที่เป็นสจวตและแอร์รวมทั้งหมด ประมาณ 10 คนนัดหมายกันเพื่อไปเที่ยวที่เกาะกูด จังหวัดตราดเราตั้งใจจะพักที่บ้านพักกึ่งรีสอร์ทบนเกาะเล็กๆ ที่มีบรรยากาศเงียบสงบ และอยู่ไม่ไกลจากชายแดนประเทศกัมพูชา พวกเราออกเดินทางจากกรุงเทพในตอนบ่ายโดยรถโดยสารของบขสจากสถานีเอกมัยมุ่งหน้าสู่จังหวัดตราดและต่อด้วยรถสองแถวไปยังท่าเรือเพื่อลงเรือไปยังเกาะกูด การเดินทางค่อนข้างยากลำบากเมื่อมาถึงก็เป็นเวลาพลบค่ำทุกคนเหนื่อยล้าจนแทบจะคลานขึ้นบ้านพักกันเลยทีเดียว หลังจากเติมพลังด้วยอาหารเย็นที่รีสอร์ทจัดเตรียมให้แล้ว พวกเราออกไปสำรวจบ้านพัก และบริเวณโดยรอบบ้านพัก มีลักษณะเป็นบังกะโลริมเทลแบบโบราณยกพื้นสูงประมาณเมตรกว่าๆตัวเรือนทำด้วยไม้ และมีหน้าต่างโดยรอบด้านหน้าบ้านเป็นทะเลสีคสาคามส่วนด้านหลังเป็นเนินเขาเล็กๆ ที่มีต้นไม้ขึ้นเบียดเสียดกันอยู่มากมายมีเสียงสัตว์ต่างๆ ร้องเบาๆจากป่าแต่เสียงตุ๊กแกที่เกาะอยู่ตามผนังบ้านทำให้ผมรู้สึกกลัวและขยะแขยงอย่างมาก ระหว่างเดินสำรวจเราได้พบปะพูดคุยกับชาวบ้านที่ทำงานที่รีสอร์ททุกคนดูมีอัธยาศัยดียกเว้นครอบครัวพ่อแม่ลูกสามคนที่มองผม ด้วยสายตาที่เย็นชาและทำให้ผมรู้สึกไม่สบายใจ คืนนั้นเรานั่งตากลมริมชายหาดจนเกือบเที่ยงคืนจากนั้น จึงกลับเข้าบ้านพักทุกคนนอนรวมกันในห้องใหญ่พูดคุยหยอกล้อกันอย่างสนุกสนานจนเสียงค่อยๆ ลดลงและเงียบไปในที่สุด ช่วงดึกผมสะดุ้งตื่นขึ้น เพราะได้ยินเสียงตุ๊กแกร้องระงมอยู่ภายนอกเสียงนั้นทำให้ผมดึงผ้าขึ้นมาคลุมโปง และเอามืออุดหูด้วยความกลัวเพื่อนๆยังคงหลับกันอย่างสบายใจราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ผมกลับรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างแปลกประหลาดกำลังจะเกิดขึ้น เมื่อเสียงตุ๊กแกสงบลงกลับมีเสียงกระซิบของชายหญิงคู่หนึ่งดังขึ้นเบาๆ ผมพยายามฟังแต่ไม่เข้าใจแม้แต่คำเดียว เพราะเหมือนเป็นภาษาเขมรผมหันมองไปยังหน้าต่างและเห็นเงาลางๆของชายหญิง และเด็กที่ผมพบเมื่อเย็นยืนอยู่ข้างนอก พวกเขาหยุดพูดและหันมาจ้องมองผม ด้วยสายตาเย็นชาจนขนลุก ผมถามพวกเขาว่ามาทำอะไรกันดึกๆแบบนี้แต่เพื่อนๆของผมก็เริ่มพลิกตัวและลุกขึ้น นั่งผมหันไปมองเด็ก ผู้ชายตัวเล็กที่ถือไม้ท่อนใหญ่ มายืนอยู่หน้าประตูห้องนอนเขามองผม ด้วยสายตาที่ว่างเปล่า และขนลุก เด็กนั่นเริ่มวิ่งไปรอบๆห้องเคาะผนังและส่งเสียงกรีดร้องโหยหวนเสียงของเขาดังแหลม และน่าขนลุกเหมือนเสียงวิญญาณที่ถูกทรมานผมพยายามปิดหูแต่เสียงนั้นกลับดังขึ้น และก้องไปทั่วห้อง เพื่อนๆตื่นกันหมดแล้วมองหน้ากันด้วยความงุนงง และหวาดกลัวผมพยายามร้องห้ามเด็กนั่นแต่เขาไม่ยอมหยุดยังคงวิ่งท่านเคาะผนังรอบห้องผมหันไปหาพ่อแม่ของเด็กที่ยังคงยืนอยู่ที่เดิมพวกเขาดูเหมือน ไม่สนใจสิ่งที่เกิดขึ้น พี่ๆช่วยมาเอาลูกออกไปหน่อยสิครับ ซนจริงๆ ผมกวักมือเรียกสองคนนั่นแต่พวกเขากลับมองผมด้วยสายตาไร้ชีวิตและไม่สนใจที่จะตอบ เพื่อนของผมเริ่มกลัวและถามว่าเกิดอะไรขึ้น พวกเขาไม่เห็นเด็กน้อยที่วิ่งเล่นอยู่ในห้อง และไม่รู้ว่าเสียงเคาะมาจากไหน ผมรู้สึกหวาดกลัวจนเหงื่อท่วมตัวและเริ่มสงสัยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอาจไม่ใช่เรื่องปกติ ผมพยายามลุกขึ้นและหาทางเปิดไฟแต่ไฟไม่ติดห้องยังคงมืดมิด ผมกดปุ่มซ้ำแล้วซ้ำอีกจนเหลืออด และตะโกนให้เด็กนั่นหยุด ไอ้หนูหยุดหยุดวิ่งเดี๋ยวนี้ เมื่อสิ้นเสียงผมไฟเพดานพลันสว่างขึ้นเสียงกรีดร้อง และภาพเด็กน้อยหายไปทันทีห้องกลับมาเงียบสงบอีกครั้ง ผมมองไปรอบๆเห็นเพื่อนๆนั่งรวมกันอยู่ด้วยความหวาดแต่กลัวผมรีบเดินไปที่หน้าต่างตรงหัวนอนเพื่อมองหาครอบครัวที่เห็นเมื่อกี้แต่กลับไม่พบอะไรเลยมองออกไปที่ท่าเรือเห็นเงาตะคุ่มตุ่มกลุ่มหนึ่งเดินอยู่พวกเขาหันมามองผมอีกครั้งด้วยแววตาเฉยชาแล้วเดินหายไปในความมืด เช้าวันรุ่งขึ้นผมเดินไปที่บริเวณที่เห็นครอบครัวเมื่อคืน และพบว่ามีศาลเพียงแต่สองหลังตั้งอยู่ถามคนงาน จึงทราบว่าศาลนี้สร้างให้ครอบครัวชาวเขมรที่อพยพหนีสงคราม และเสียชีวิตจากการจมน้ำในทะเลศพของพวกเขาถูกพัดมาเกยที่หาดแห่งนี้ หลังจากคืนนั้นไม่มีใครพบเห็นวิญญาณครอบครัวนี้อีกเลย แต่ทุกครั้งที่มีนักท่องเที่ยวเข้าพักที่นี่ก็จะได้ยินเสียงเคาะประตูและเสียงกรีดร้องโหยหวนในยามค่ำคืน สแครีผี ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ